มันคือยังไงเต้
อืม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่าพาพี่น้องมาอยู่บ้านพ่อลุงยนต์นะครับ พี่น้องของที่จำได้นะครับหากผู้ใดเคยเบิ่งคลิป ใส่ตุ่มกุ้งนะครับ มื้อนี้พ่อลุงยนต์เพิ่นจัดงานบวชลูกชายนะครับ อ่าส่วนมื้อนี้เป็นมื้อเตรียมงานนะครับ แล้วก็สิเป็นมื้อ สู่ขวัญนาคนะครับ ส่วนมื้ออื่นก็สิเป็นมื้อบวชนะครับ บ่าวเฒ่าก็เลยสิพาพี่น้องมาเอาบุญนะครับ มาร่วมงานสู่ขวัญนาคนำเพิ่นนะครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับบ่แม่นงานใหญ่โตนะครับ เป็นงานน้อยๆนะครับ เพราะว่าเป็นเป็นการบวชบานะครับ แต่ว่าบ่ว่าสิบวชบานะครับ หรือว่าบวชเป็นพรรษานะครับพ่อแม่นะครับก็ย่อมดีใจภูมิใจเป็นธรรมดานะครับ เพราะว่าอยากสิเห็นลูกห่มผ้าเหลืองนะครับ มื้อนี้นะครับเพิ่นว่าเพิ่นจัดงานบ่ใหญ่นะครับ เพิ่นก็เลยบ่ได้เชิญหมอพราหมณ์มานะครับ เพิ่นก็เลยเชิญคุณพ่อทายกนะครับคุณพ่อแสงนะครับ เป็นผู้มาทำพิธีให้มื้อนี้นะครับ แต่ว่าก่อนสิไปเบิ่งสู่ขวัญนะครับก็ไปเบิ่งบรรยากาศตอนกลางมื้อซะก่อนนะครับ ที่เพิ่นเตรียมงานนะครับ แล้วก็ไปเบิ่งการสู่ขวัญกันต่อนะครับ
โอ้ยยังยังมาทางนี้แล้วนี่ทางนี้กวดน้ำนี่นี่
ยิ้มตัว
ยายปวน ยายปวนญาติจะไม่ได้ถ่ายรูปบ้านเขาไปแล้วบุญ
ไปไหนบ้าเขามาแล้วนะ ไปมองฟักหลับเนี่ยไปมองฟักหลับกัน
วันนี้เราก็ยังยังกับไปถ่ายตอนบ้านเรา แซ่บนะแม่ อยากแล้วล่ะ
เฮ็ดเฮ็ดเป็นแต่แซ่บเลยแม่
เอาปากแดงๆให้แน่เลยนะ เอาหนูหันหน้าไป หนูหันหน้ามาทางนี้จะได้เห็นกล้อง
เออ เออกินจังซี่ได้ยังแซ่บเจ้
ได้บวชที่นี่หวะ
เออ พูดหัวใหญ่พ้น
<laughs>
ทำทาสุดปาก เอาเอาตับไปนะ
ก็สำหรับช่วงนี้ก็คงสิได้เวลาสู่ขวัญนาคแล้วนะครับก็ ได้เวลาแต่งตัวนาคเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่พิธีสู่ขวัญนาคกันเลยนะครับ
แต่ตั้งพลังจิตจิตให้แน่จัดสามสันหาสันก็แล้วแต่ความประสงค์เมตมานกว่างได้ สูตรพวนผ้าสามสันบอกครบถ้วนพระควรซื้อธรรมดา หาสันช่วยโสภาแก่สีบาไทย จัดทุเทียนดอกไม้รวมลงไปยาหันกวยมีข้าวต้มไก่กล้วยสวยโตแตงสัน สองสามสี่แต่ละสันดอกไม้ใส่บาสีสันหัวมีมาลาสะอาดขาวเผาเจ้า ฝ่ายผู้แขนห้อยอ้อมหลังอ้อมหน้าจัดหาเบิดทุกสิ่งเทียนหอบหัวกายทิ้งจัดให้ครบยาหลีกเว้นสมเบิ้นว่าพระควร เก่าสันเต็งเจิดจ้าพิเศษในพระพานสวยสการขึ้นเดวาแสนแดนหน่อยแห่งน้ำอบใจซอยพ้อยนิ้นให้พร้อมพำเพชรทองคำใส่พร้อมของจอมโจเฮตควร การจุดควรให้หาคนมีเพียงข้างทั้งเคยกว่าข้างละหนึ่งผู้ต้องควรยาได้เหตุบุดบึงเด็ดสีนาให้ชื่นบานให้นอบจิตใจตั้งอธิษฐานไปตลอดยอดความสุขที่แรงเท่าโตเจ้าหงเจริญหมอขุดควรคนที่เอิ้นต้องเอาผู้ใจตรง ผู้ลุ่มหลงในอบายมุขยาสีมาไกล ให้มีจิตใจมันบริสุทธิ์ผุดพองที่คือของฮีเข้ามาเป็นเจ้าหมอจุดควรหากหมอจุดครบถ้วนน้อมจิตน้อมอธิษฐานจึงศักดิ์สิทธิ์บนบานกล่าวประนมกลุ่มจริง แทนหัวหัวกำลังทิ้งเอามาใส่จุดไว้บูชาวาสุบูชาพุทธ เทศวันโต ธรรมบูชาธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภคาทิวสังอิมังมโหนบุกังสิงคลังอัคลังอภิธานังอธิปัง พุทธเชปูเชมะ ธรรมเชปูเชมะสังฆเชปูเช มะ สิทธิสิทธิมังคละสุภะสวัสดียามโยดขอให้โหดให้นี้อันตรายละที่ให้ลวง เจ็ดควงสูญหายขอเป็นมีวินาศบริษัทนี้ไกลพุทธรูปคมเพเดสะกุมารธรรมบันดาลพันทีขอให้หีบเจนี้ฟังกติผู้ง่ายยิ่งเสื่อมสนใจกังวลหังหอนสัพพตอนให้เสียอันตในวันนี้ สีสีสิทธิพระพรบวรแหวนวิเศษอติเลกใสสีสวรรค์ดีจงมีแก่พุงขาทั้งหลายทั้งนรเทพนักพุทธเทพบุตรเทพดุดาอินพรหมยมราชจตุรัสสังสีทุกที่พร้อมจักรวาลกับทั้งภูมิบรรสารเจ้าที่จงพร้อมกันมาชมชื่นยินดีเทิงมั่งละละที่อันวิเศษพระเอกเก่าสุราศีเป็นวันดีสุดขนาดอินทผาทอมกี่ยางทั้งนั่งขันคู่พร้อมกันอยู่สวนร้อนอภิจรจันทลึกถึกหน่วยอุตตมราศีวันนี้เป็นวันดีวันวิสีอมุตตโส อุตตมโยอุตตมราชาอุตตมชัยยาอุตตมเชษฐา วันนี้เป็นลาพระอัลลำเลิศประเสริฐมงคลคุณแป้งแดงดีแล้วจึงยอมา มีทั้งเถ่าพญาเสนาและอมาตย์นักปราบพร้อมสอนล้อนกันตัวหนาไหลลังเทมาทั้งหญิงสาวเบาใจเหงายินดีเพื่อจักได้บาสีเจ้านาเจ้าจักได้ภาคภาคจากห้องเคหาจักได้ลาปิตามารดาออกไปบวชสร้างผนวดในศาสนาเจ้าก็คิดถึงสังขาราเป็นทุกขังอนิจจังบ่มันเที่ยงหมู่บิดยังไปมาเป็นอนิจบ่เลิกแล้วบ่ได้ว่ากาจากมรณะเจ้าก็คิดถึงคุณบิดามารดาได้เลี้ยงมาเป็นอันมากเลี้ยงลำบากเคืองนานแต่อายุในท้องแม่ ลำบากแต่เฮืองนานอย่าละการนักดวงทองกินของเพชรแสบหอนแม่ก็ค่อยเพียรเจ้าก็อยู่ได้กำหนดสิบเดือนบวรทนสมาแล้วเจ้าก็ขาดแก้วออกจากแม่มารดามันต้องมาเลือนแล้วลูกแม่แม่เป็นชายฝูงตะยายก็สมซื่นย่อยกยืนเจ้าออกมาลางบางคนหาไม่ได้แล้วจึงตัดใส่แห่แพ้ใส่บือบางคนก็ถือเอาไว้นำมาลางบางคนเอาผ้าพื้นกวางมาตุ้มห่อแม่ก็อุ้มเจ้าใส่ในอกยกเจ้าใส่ในอูอุ้มเสือสู่กินนมแม่ก็สมลูกแก้วเลี้ยงไงแล้วพ่อแลนไปมาตามภาษาเด็กอ่อนศาสนาแล้วไงเป็นคนกำกังวลกังแทนนักหน่วงเห็นในใจที่อะไรบ่แล้วเห็นแล้วอยากไปบวชในศาสนาเจ้าก็คิดถึงคุณบิดามารดาเป็นอยิงเจ้าก็จึงอำลาบุตรหูเข้ามาบวชสั่งผนวดเป็นสัมมาเนรเขาก็เรียนบททศธรรมได้แล้วอายุได้ยี่สิบปีกักแม่ฝูงพ่อแม่จึงหาบอกศรัทธาได้จีวรและผ้าพาดต้องของได้สุขป่วยและคันทีเล็กจานดีอันคมกาตั้งเสือศาสตร์อาสนะทั้งศิลาและเมียงมากดูหลักด้วยบริขารเป็นของท่านอันลำยิ่งเพื่ออยากเห็นหน้าพระแก้วมิ่งล้อมใจ ขออย่าได้ตัวเราไว้อยู่ในโลกขอให้พ้นจากโศกโศกาให้ได้เกิดตัวที่สาลำเลอเมืองแก้วเกิดนิรพานให้เป็นสุขสำราญอยู่เรือเดชขอให้พ้นจากทุกเวทอยู่สวัสดีสัตโตโลธัมมวัติสุเขตัมตังประการคืออายุวันนะสุขะพละอโลกยะส่วนหาปฏิภาณส่วนหกอธิปัจจัยส่วนเจ็ดเสด็จเข้ามารักษาทั้งและสันดานแห่งเจ้าตราบต่อเต่าหาพระบรรษาก็คาเทิน สีสีบัดนี้คอยจะเชิญหัวนาเจ้าเข้ามาหอมอันจะในวันนี้มาเยอะควรเอ้ย
เด้อขวัญเอ้ย
วันนี้ หวนเจ้าไปอยู่หน้าตั้งดาวคอยมาสามีวันนี้ หวนเจ้าไปหาคืนสาวอ่อนน้อยคอยมาสามีวันนี้ มาเยอะควรเอ้ย
เด้อขวัญเอ้ย
หาหวนเจ้าอย่าได้ส้มด้วยซ้ำเล่นเนื้อเทือนอย่าได้ไปเพื่อนพุงผีอย่าได้เดินกิลีนอกเขตหวนเจ้าอย่าได้เดินประเทศเที่ยวตั้งไกลหวนเจ้าได้หลงถมไปและป่าไม้อย่าได้เล่นน้ำมูลิงลมอย่าได้ส้มลิงขังเทาหุงนอนเต่าเสือสิงหวยกระทิงและหาซางหวนอย่าได้หลงเขาเทือนสำกวงพุงมูโกหาทั้งวังป่าและเสาใหญ่สื่นสนใจมายาทรงเกศหอมพวงเฮาหวนนักเจ้าจงเข้ามาโฮมอันทนายมือนี้วันนี้มาอยู่ในใจทุกเมื่อมาอยู่ในเนื้อทุกยามอย่าได้มีความกังวลและเดือดร้อนสัพพะสอนหิและไทยให้มาเฮียนพระวินัยที่โกฏอัตตะไกยังหอดหุงแจงหอดโสดาให้ได้เทศนาสอนสั่งเป็นเจ้านั่งพิจารณาให้อายุยืนนานเป็นสมภารยศดวงอยู่สื่อต่างในธรรมจัตตโรธรรมวัฏตัมติอายุวันนะสุขะพละอายุยืนนานได้หอดขวบภวันสามีเดชะเฮียงามสนาภาผุงโมบวยไฟอย่าได้มีจังไรมาเบียดอย่าได้ผู้มีเกียรติและหึงสาให้มีใจกรุณายิ่งกว่าเก่าขอให้ได้เป็นเจ้าภาคจิตเดชลือสาในศาสนาของพระพุทธเจ้าให้เดชะดังแสงอสุริยะปฏิติอติเตโสโลธาธิลาเท้าเป็นดังอินทาธิลาเท้าภูมินทั้งเด่นดินโอยอ้อนทุกท่านเท้าสาธุการมาย่อยืนฐานของดีองค์ตุลีตั้งต่อติดหนอสมภาคสวรรค์อาจารย์ทุกเมื่อเฮืองเฮือแก้วเงินแห่บูชาให้มีความสุขสาอยู่สืบฟังจับตัวเท่าถึงสิวังขอให้มีความสมหวังอยู่สืบสร้างทุลอ้างสัมปการยันกรรมฐานได้ที่ทวนทุกอย่างล้วนทุกอันแปดหมื่นสี่พันธรรมขันธ์ให้เจ้าหูอย่าได้หัวติดกูทรงปัญญาให้มีความสุขาอย่าเดือดร้อนทุกคำเสาบ่ขาดคาไฟตถุภวังสยมังคลังสยมหามงคลสุขสมบูรณ์จงมีแก่เจ้าทุกประการเถิด สาธุพุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเมสิทธิกิจยังสิทธิกัมมังสิทธิกาลยะตถาคโตสิทธิลาโภนิรันตลังสิทธิเตโสสโยนิจังสัพพสิทธิวันตโนด้วยเดชฤทธิ์อำนาจบารมีแห่งคุณพระพุทธเจ้าทั้งหลายคุณอำนาจบารมีพระธรรมคำสั่งสอนแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายคุณอำนาจบารมีแห่งพระสงฆ์อริยสาวกเจ้าทั้งหลายรวมถึงอำนาจบารมีแห่งมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในโลกนี้ขอจงดลบันดาลอำนวยพรให้การสูตรขวัญนาคของพระข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้จงสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอย่าได้มีอุปสรรคน้อยใหญ่ใดมาขวางกั้นจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาตามเจตนาประสงค์ของพระข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด ชุนนาเทพนโสโต ยังมีนายพานเจ็ดสบุตรตนหนึ่งสุวาไปทูลตะกัง ยังได้เป็นนายพานเนื้อเสวาสันสาตยายเป็นญาติผู้รักษาประตูป่าหิมพานต์นายพานบัดเป็นนายพานเขาทุงเอาถุงบลักลามหอยไฟป้าแล้วพร้อมแถวแก้วซ้ำขา ยืนย่องเยี่ยวเลี้ยวไปมาเห็นไม่ตำป้อมซ้ำงาชุมกัน อกการโขงและเลือกพ่วงเป็นไม้เป็นน้ำสังทีแปงสุอันนลีนโพตะกัง ยังมีนกแก่พวงคำพวงหนึ่ง เป็นมาขับขับเขาเขามายืนอยู่พร้อมประมูสังสน อ่อนดิญญา เขาแก็บเลยตกลงโกนยังมีนกแกบพวงนั่นพร้อมกันมาอาปากแล้วกับกิน ลังตัวกินหนีเมื่อบ่สนแล้วลังตัวกินอิ่มแล้วกึ่งเกือตกลงลังตัวกินลังตัวหลับตากินอยู่ที่ซอกที่ซอยหน่อยหนึ่งเราบินหนี นายพานจึงขึ้นไป เบิ่งพิจารณาเบิ่งว่ามีแต่ข้าวเขากับแกบกับน้ำผสมกัน นายพานจึงขึ้นไป นายช่างจึงหันหน้าลงมาตักเอาใบเจ็กใบตองหั่งมาหยิบเป็นกระยูกะวักกะแก้วหยิบแล้วจึงขึ้นไปซักใส่ปากอยู่ปั๊มปั๊ม กันมันน้ำผมมันสั่งมาผมหวานแสบซอยแต่นอ กินหน่อยหักเมาหลายกินบ่ตายแต่ก็ซื่นกันว่าน้ำอันอื่นคือกันว่าน้ำอันอื่นกระท่วมตายเราเว้นนายพานจึงตักใส่แรงคืนคืนไปถวายพญาผืนบาชาสันเทสนิทผืนบาชาบัณฑิตผู้สนิทจึงสื่อว่านามนี้เป็นสนามจุลาเมลัย ฝูงพี่น้องบันไกให้มาตักมาคนละจอกเทใส่จอกใส่แก้วให้ผู้ขาวิทย์ผู้กาเจงเม็ดให้ผู้กาแก่เม็ดหนึ่งฟังไป ทั้งตำมนแห่งอีสานให้จะมีบริวารมากมายเหลือล้นให้จะมีแก้วดีอย่าอยากความทุกข์ยากอย่าให้พ่ออยู่สบายเม็ดมึงฟังไปกำทั้ง เพื่องบุรพาให้เจ้าเป็นให้เจ้ามีให้เจ้าเป็นมาตา ไปบุรพามาเว้นออกให้เจ้าเป็นพระมโหสถเตมี หยวดหนึ่งฟังไปกำหนึ่งกำไปกำอาคานี้ให้เจ้ามีที่หังหลังในกวงพ่อหมูมนตีให้เจ้าได้เป็นเศรษฐีมาให้เศรษฐีมีเงินล้านเม็ดหนึ่งฟังไปกำทักษิณนั่นละดีเฮียนแห่ให้เจ้าเต่าแก่แก่ใครกลายเป็นเสาเป็นสาวไก่ห่วงหอกห่วงเงาให้ดีดำให้ดำดีนี่ปอบขอให้เจ้าเป็นยอดนายคนนายคนเม็ดหนึ่งตั้งไปซ้ำมลดีเสียโกงให้พวกเจ้าปลอดโกงอย่าไข่ยาหนาวให้ได้เมียผู้สาวคือตาพามเทา อันหนึ่งขันน้ำมีเจ้าไปใสให้มีฤทธิ์เดชกาพอแพ้กาศึกศัตรูให้มีคนเป็นดูสู่แรงสู่เศร้าย้ำเมื่อเจ้าปากเบ้าให้เขาก้อนใจโล่ง เม็ดหนึ่งกำไปสัมไปกินเจนาคให้เจ้ามีปากตันเบ้าต่อเอ็นดูทั้งหูตาอย่าฟังอย่าหนวกขอให้เจ้ามีพวกเม็ดแท้คนดีให้เจ้าในนอนหลับดีฝันดีถือหวยถือเลขเงินหนึ่งปักไปกำพระพระจับแจหนูขอให้ฝูงศัตรูหนีไกลลอยโยดขอให้พ้นจากโทษทุกขเวทนาขอให้เจ้าได้เป็นพญาหัวหน้าหมู่ขอให้มีเงินคำไหลเข้ามาสู่มือละแสนสองแสนเม็ดหนึ่งปังไปกำทั้งหนแม่นผู้ดอนแก่สร้างให้ได้เจ้าอยู่สืบสร้างเมืองใหญ่พอแสนสองกับเนียนพร้อมพร้อมพร้อมน้อมพรเจ้าขวนเจ้าเข้ามาหาโหมหัวอุมะมูลมาสัทธาโสถีปวันตุโนโหตุสัพพะทาง โหบัดนี้ลงไปน้ำมัน โอ้ยกินเลยเนาะเอาไปรถเด้อไปเด้อเสียรถเด้อ สีสีเบียงวังวีวิวันวิวรพระพรดวงประเสริฐไหวแก้วเกิดมงคลคุณกันรัตตองเอวจิตแจงออกมาเป็นผุยเป็นสินเส้นและเส้นคำแล้วจึงนำเมื่อปล่อยแผ่นเส้นเส้นลิงเลิงงามลำเลิศฝ่ายแก้วเกิดมงคล คุณจงมาสามสอบมานั่งตอบผู้แขนเจ้าเนื้อผู้แขนซ้ายให้ได้มือนางผู้แขนขวาให้ได้รัดทั้งพรขาอ่อนพอแสนผู้แขนเท้าให้ได้เป็นพญาผู้แขนพอหน้าให้ได้เป็นคุณนางผู้องอาจผู้แขนอมาตให้ได้นั่งของเมือง เบื้องใต้ให้มีผู้มาซอยเหลือเจ้าเนื้อเบื้องเหนือให้มีผู้มาซอยเหนือเจ้าเนื้อเมืองเหนือให้เจ้าได้เงินแสนแดนเมืองไปให้ได้เงินพันล้านออกจากบ้านให้เจ้าพ่อให้เงินให้คำจัตตารโอธรรมวัฏตันติอายุวันโนสุขังพลัง ไปเลยเดือน โอ้ยมันบ่ได้เป็นนายพามเนาะ ฝ่ายเกี่ยวเกิดมีคุณคุณกันตกแต่งแต่ง อย่ามา ไปแล้วเขาไปรถ ที่บอกไปนั่งหาที่บอกอะไร เขาก็เด้อเออเออ
ครับหลังจากเสร็จจากพิธีสู่ขวัญนาคนะครับ แล้วก็ผูกข้อต่อแขนอ่านาคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้คงสิ เป็นหน้าที่ของแม่ครัวนะครับหากับข้าวกับน้ำนะครับเลี้ยงแขกเลี้ยงคนนะครับ ผู้ที่มาใส่การใส่งานนะครับ สำหรับงานใดนะครับ เพิ่นที่เพิ่นเป็นงานใหญ่นะครับ เพิ่นก็อาจสิมี อ่า วงดนตรีนะครับ หรือว่ามีมหรสพให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ อ่าตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาเพิ่นนะครับ สำหรับเฮางานน้อยนะครับเฮาก็ จัดน้อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงโควิดนะครับหมอลองหมอลำเฮาก็บ่ต้องจ้างมาหลายนะครับเอามาแค่ผู้เดียวก็พอแล้วนะครับ
ใช่ฟ้าบันดาลให้เธอเป็นคู่ของพี่